สวัสดีครับ สีครีมของชำร่วยเชียงใหม่นะครับ รีวิววันนี้จะเป็น ของชำร่วยที่ ขายดีมากช่วงโควิด ก็คือ แอลกอฮอล์ นะครับแอลกอฮอล์ล้างมือทำความสะอาดนี่แหละ จะมีอยู่2แบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเจลนะฮะแบบเจลก็สังเกตตัวเนื้อของแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีความหนืดนะครับ กับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบ น้ำนะฮะเป็นของเหลว สำหรับฉีดในลักษณะของสเปรย์นะฮะ แป๊บหนึ่งนะตัวนี้ยังใหม่อยู่ เห็นเนาะสเปรย์ อย่างที่เห็นอยู่นี่คือขวดใสนะครับขวดใส มี2ไซส์ นะครับขวดใสมี2ไซส์ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตลับการ์ดนะครับ บางที่เรียกสั้นๆนะครับว่าเป็นสเปรย์การ์ด แอลกอฮอล์สเปรย์การ์ดนะครับ ที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็น food grade แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ความเข้มข้นอยู่ที่ 75% โดยปริมาตรนะครับ พิเศษกว่าทั่วไปนิดหนึ่งก็คือว่าเรา ได้ใส่ผสมตัว หัว เชื้อน้ำหอมนะครับแต่เราผสมแบบอ่อนนะครับผสมแบบอ่อนจุดประสงค์เราไม่ได้ให้เอามาฉีดทำหน้าที่แทนโคโลนหรือว่าน้ำหอมนะครับจุดประสงค์เราก็คือว่า แอลกอฮอล์เนี่ยตัวนี้เนี่ย เนื่องจากใช้ในการป้องกันเชื้อโรค ซึ่งระยะเวลานี้เนี่ยช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยเราใช้กันมากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นหอมอ่อนๆที่ใช้เนี่ย จุดประสงค์เพื่อที่จะกลบกลิ่น แอลกอฮอล์กลิ่นในลักษณะกลิ่นความ แรงความฉุนในการเป็นยา นะฮะในแนวทางนั้นนะในแนวความรู้สึกอย่างนั้นนะว่าฉีดแอลกอฮอล์แบบมีกลิ่นยากลิ่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใส่หัวน้ำหอมเข้ามานะครับแค่อ่อนๆนะครับเพื่อที่จะให้ใช้ได้บ่อย ตามความจำเป็น นะครับ แอลกอฮอล์เดี๋ยวดูนิดนึงผมมี ตัวนี้เรามีใบจดแจ้งนะครับ เราเป็น ผู้ผลิตของชำร่วยทำพวกแพคเกจจิ้งมีสติกเกอร์มีอะไรทั้งหมดนะครับแต่ตัวของแอลกอฮอล์เองเนี่ยเราเลือกผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะครับหลังไมค์ได้อยากเห็นใบจดแจ้งหรือว่าจะเช็คเลขที่นะครับหลังไมค์มาได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย เนื่องจากเราขายในลักษณะของของชำร่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นของชำร่วยงานแต่งก็ใช้ได้ของชำร่วยงานฌาปนกิจก็ได้หรือของชำร่วยงานเกษียณก็ได้เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มาในลักษณะของรูปของ ขวดแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยแล้วก็ติดป้ายเป็นฉลากสินค้าว่าแอลกอฮอล์ยี่ห้ออะไร รายละเอียดผลิตอะไรที่ไหนจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ นะครับอย่างนี้คือตัวอย่าง ช่วงนี้งานแต่งอาจจะจัดน้อยหน่อยตัวอย่างเราส่วนใหญ่จะเป็นงานฌาปนกิจ นะครับงานฌาปนกิจ ขนาดของฉลากเนี่ยก็เล็กใหญ่ตามแพคเกจจิ้งนะครับ ตัวนี้จะใหญ่สุด ประมาณ4เซนครึ่งคูณ6เซนครึ่งตัวนี้ประมาณ4คูณ5เซน นะครับ ตัวนี้ก็4คูณ5เซนเหมือนกัน แพคเกจจิ้งจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนสั่งเนี่ย ลูกค้าก็จะต้อง หลังจากที่เราทักทายกันแล้วเนี่ยทางร้านก็จะส่งแบบของสติกเกอร์ให้เลือกนะครับลูกค้าเลือกแบบของสติกเกอร์แจ้งข้อความที่จะลงรายละเอียดในสติกเกอร์เพราะแต่ละท่านก็ย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วในรายละเอียดของงานชื่องานวันที่จัดงานนะครับ ตรงนี้แจ้งเข้ามานะครับขั้นตอนการสั่งมาตรงนี้เลยดีกว่าขั้นตอนการสั่งนะครับอยากให้เริ่มที่ แอดไลน์ นะครับ ไลน์ ID seecreamwedding นะครับ หรือ ท่านไหนสะดวกโทรเนี่ยโทรมาที่เบอร์ 087 983 5558 นะครับตัวนี้เป็นเบอร์หลักของสีครีมของชำร่วยเชียงใหม่ นะครับ แจ้งมาว่า ตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยต้องการในรูปแบบไหนแคปรูปมาก็ได้นะครับแคปรูปมาเนี่ยชัวร์สุดนะครับไม่ต้องมานึกถึงคำอธิบายว่าตัวนี้เรียกว่าเป็นตลับก๊าซตัวนี้เรียกว่าเป็นขวดใสขวดฉีดสเปรย์หรือว่าเจล นะครับ ส่งรูปมา สะดวกแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับ และเราก็จะส่งแบบตัวของสติกเกอร์ให้หรือว่าท่านที่เข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีตัวอย่างอยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วสติกเกอร์นะครับแคปรูปมาอีกได้เหมือนกันว่าเอาสติกเกอร์ลายนี้นะครับแล้วก็ชื่อวันที่ จัดงาน นะครับ เราได้ข้อมูลตัวนี้แล้วเนี่ยรู้ว่าลูกค้าต้องการสินค้าตัวไหนนะครับอย่างแรกคือสินค้าตัวไหนอย่างที่2คือใช้จำนวนเท่าไหร่ นะครับสินค้าตัวไหนใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับ2ตัวนี้สำคัญที่สุดเราจะเช็คสต็อกให้แล้วก็แจ้งกลับโดยปกติก็ทันทีแต่อย่างช้าก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับหมายถึงในเวลาทำการนะครับถ้าเกิดเลยเวลาทำการเราก็ตอบแต่ว่าอาจจะไม่ได้ เร็วอย่างในช่วงเวลาปกติ นะครับ รู้แล้วว่าของมีในสต็อกก็จะ มาถึงเรื่องแบบของสติกเกอร์แจ้งแบบแจ้งวันที่เวลามาเราก็ส่งแบบกลับไปให้นะครับพอได้แบบแล้วเนี่ย ขอลูกค้ามัดจำนะครับมัดจำค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง นะครับมัดจำเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะส่ง ตัวใบเสร็จ นะครับใบเสร็จมัดจำส่งไปให้ลูกค้าทาง ช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือว่าทาง Messenger อะไรก็แล้วแต่ที่เราคุยกันนะครับเราก็จะส่งกลับไปให้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอโอนมัดจำมาเราก็ถึงเริ่มผลิตนะครับ นี่คือเคสปกติที่ลูกค้าเข้ามารับสินค้าที่หน้าร้านนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีจัดส่งหรือลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ย ก็เป็นการ ชำระเต็มจำนวนพร้อมค่าส่งนะครับที่เราจะประเมินให้เราจะทำราคา <coughs> ขออนุญาต เราทำราคาให้นะครับ โอเค พองานเสร็จเนี่ย ลูกค้าในพื้นที่ก็เข้ามารับพร้อมกับชำระส่วนที่เหลือนะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดหรือลูกค้าที่ต้องการจัดส่งเนี่ย <coughs> ขอโทษ เราก็ ดำเนินการจัดส่งให้นะครับการจัดส่งก็มีหลายแบบนะครับแม้แต่ลูกค้าในพื้นที่เองเนี่ยบางครั้งไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเรียกใช้บริการของ Grab เข้ามารับได้นะครับตัวนี้ลูกค้าจะเป็นคนติดต่อ ผ่านแอปพลิเคชันของ Grab นะครับให้เข้ามารับ ที่ร้านเราแล้วก็ส่งกลับไปให้ลูกค้า ตัวนี้ค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าขนส่งก็ลูกค้าดูแลไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นลูกค้าในเชียงใหม่ แล้วก็ต้องการงานด่วนเนี่ยลองพิจารณารถคิวนะฮะรถคิวก็หมายถึงรถ2แถวรถตู้รถเมล์ นะครับรถเมล์เขียวไปเชียงรายทางเส้นลำปางเชียงรายนะครับ รถคิวสีเนี่ยก็ไปกระจายตามแต่ละอำเภอนะครับแม่แตงแม่ริมนะครับแม่แจ่มกัลยาณิวัฒนาเราก็เคยส่งนะครับเป็นรถคิววัดจันทร์นะครับ แล้วก็ รถ ตู้ ไปทาง เปรมประชาไปทางปายแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็มีนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆน่าจะเท่านี้นะครับ ราคา อยากให้ <coughs> เช็คราคาก่อนส่งทุกครั้งนะครับแต่ว่าเราบอกราคาณปัจจุบันนะครับราคานี้เป็นราคาตอนนี้ นะครับเป็นราคาตอนนี้ ซึ่งก็เอาเป็นอ้างอิงได้นะครับเอาเป็นอ้างอิงได้แต่ถ้าเกิดท่านกลับเข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ยในอีก2หรือ3ปีถัดไปนะครับราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามกลไกตลาดปกตินะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นของที่ขายดีแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแพคเกจจิ้งหรือว่าเป็นตัวแอลกอฮอล์เองเนี่ยค่อนข้างขาดตลาดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นไปอีกนานแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ทราบแต่ว่าราคาเนี่ยเราตรึงไว้เท่าตรงนี้ก่อน ให้เห็น ประมาณการนะตัวนี้เนี่ย15 บาท นะครับ15 บาทไม่รวมแพ็กเกจ ไอ้ถุงพลาสติกนี้นะ ตัวนี้ก็15 บาทเหมือนกัน เราสามารถจัดแพ็กเกจ คู่กับ นี่นะครับ ได้ หน้ากาก <coughs> อนามัยนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบไว้ตรงนี้ดีกว่าผมไม่อยากให้มันเลย10 นาทีไปนะครับ โอเค ยังไงขอบคุณมากที่ช่วยรับชมรับฟังมาถึงตอนจบนะครับสีครีมของชำร่วยนะครับ ไลน์ ID seecreamwedding นะครับเบอร์ติดต่อ 087-983-5558 ขอบคุณครับ